Z Prestige ท็อปสุดสายของรุ่น All New 2015 1.9 Blue Power ท็อปสุดๆแล้วตัวนี้ Prestige มีอะไรบ้างเดี๋ยวพาดูเลยอ่ะอันดับแรกกล้องหลัง กล้องหลังจ้า นี่มาตามมา กุญแจก็จะเป็นกุญแจแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ นิ้วแตะเบาๆ เปิดได้เลย ถ้ากุญแจอยู่กับตัว นี่จะให้สวย ท็อปสุด ปุ่มสตาร์ท อ่ะเข้าไปดูปุ่มสตาร์ทดิ ตรงนี้เห็นไหมครับ นี่นี่นี่ตรงนี้ โอเค ปุ่มสตาร์ท ไปที่หลังคา มีลำโพงหลังคาด้วย โอเค จอ touch screen จอ touch screen นะ กล้องหลังนะ โอเค แล้วก็อะไรอีกอ่ะ ปรับ เครื่องเสียงที่พวงมาลัย ถุงลม SRS แล้วก็ระบบเบรก ABS แน่นอนจัดให้สวยนี่คือตัวท็อปของ Prestige All New Blue Power 1.9 ปี 2015 จัดให้สวย